ผู้หนึ่งให้ไว้ 5,000 ผู้หนึ่งไปเทิร์น 3,000 โอ้
ของไผนะห้อยขี้ทั้งงาน ของเจ้าบ่ โอ้ งัวงามครับ จัดงัวเลี้ยงมางาม มื้อนี้ห้อยขี้
ตัวนี้ 3,500
แม่นางน้อย
ครับ แม่นางน้อย 3,500
3,500 นี่ 13,000
13,500
ครับ 13,500
อีนี่ 15,500
ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อย 15,500 เฮ้ย
ส่งนะ
ครับ อันนี้ออกทรงไทยจักหน่อย อันนี้ออกบราห์มันครับ เอ้ย หม่องฮ้องหรือหม่องเอา
ก็ได้น้อย
ๆ คุยกันได้อยู่เนาะ 13,500 ครับ สูงสิประมาณ 125 120 บวก
ตัวนี้ 3 บวก
ตัวไหน 130 วัดละบ่
ครับ 103 บวก
130 บวก ว่าซั่นเพิ่นว่า เอ้า นี่พี่น้อง ตัวนั้นได้วัดบ่ สูงเท่าไหร่ตัวนี้
บ่ได้วัดครับ
ก็สิ 127 28 นี่ละ ถ้าตัวนั้น 130 อ้อ หลังดีครับตัวนี้พี่น้อง นี่หลังกว้างเลยนี่ตัวนี้ 15 เนาะตัวนี้เนาะ 15,500 เครื่องดำบ่ เครื่องดำทั้งสองเนาะ อ่ะ ตัวนี้ก็แม่นางบ่ครับนี่ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาครับ ตัวนี้สูงสิประมาณ 135 บวกครับตัวนี้ 18,500 อ้าว บ่ฮอด 20 ครับ เครื่องดำอยู่ ตัวนี้ก็ได้ หางดีครับนี่ อ่ะ ตัวนี้นางใหญ่บ่ ตัวนี้ก็ได้
นางใหญ่
สูงครับ ตัวนี้น่าจะ 140 บวก ยาวอาลาดครับ อ่ะ ท้องติดด่าง ทับสมไปเนาะแม่นี่เนาะ
สมแล้วครับ แต่ว่าบ่ได้เอาใบมามื้อนี้
สมใบสมหลอด
สมหลอด
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ใหญ่
25,500
25 ฮู้ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้อง 25,500 เบิ่งงัว
อยากอาย
เอาเบิดแล้วบ่
ครับ
เอาเบอร์โทรนะครับผม
087
087
946
946
2945 ครับ
2945
ครับ ห้อยขี้บ้านดุง
ห้อยขี้บ้านดุง เอาขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ ห้อยขี้ เอาตัวใดมาคุยเอาครับพี่น้อง จำๆ ครับ งัวแดงจังเคืองครับจุ่มนี่ เป็นจังไดแม่นี่ สถานะ
ท้อง ท้อง ท้อง
มัน
มัน
จูง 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 จูงออกมาหม่องห้ามหาบดู เพิ่นว่าสิกลับแล้ว ผมย่างมาพ้อพอดีครับพี่น้อง แม่ม่านท้องหยังเกาะ
ซุปเปอร์แมน
ใส่เจ้าซุปเปอร์แมนลูกชายซุปเปอร์เอ็กซ์เนาะ
ครับ
เอกสารครบ
ครบ อยู่ในรถ
จักเดือนครับตัวนี้
เดือนนี้เดือนนั้น 5 เดือนเพิ่นว่า
ประมาณ 5 เดือน
ครับ ประมาณ 5 เดือน
ประกันบ่
ประกันม่านครับ
ประกันม่านเนาะ
ครับ ตรวจท้อง
ตรวจท้องแล้ว ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อย ประกันม่าน
ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ แล้ว สูงเท่าไหร่
140 ขึ้นอยู่ดอกครับ
145 บวกลบครับพี่น้อง อ่ะ ตีกลมๆ ซะก่อน ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้ตัวจริงก็จั่งมาชมตัวจริงเบิ่งก็ได้ครับ หัวโล้น โล้นธรรมชาติบ่
เฮ็ดเขาละ
เฮ็ดเขาเนาะครับเนาะ เอา มีห้อยครับ เฮ็ดเขา ลูกแรก ลูกแรกหรือลูกสองล่ะนี่
ลูกแรก ลูกแรก
ลูกแรกเนาะ
แม่สาวท้องแรก
อ่ะ โครงสร้างใหญ่ครับ ไส้ใหญ่ อุ้ย พี่น้องเอ้ย
ใหญ่ครับ
ใหญ่ยักษ์
โลดครับ ท้ายก็ใหญ่ หางกะลาม
หางลากดินพุ้นล่ะพี่น้องนี่ สุดยอด
หนาพร้อม
เปิดเท่าไหร่ประกันมัน
40,000
40,000
ครับ ต่อได้
โอ้ แต่กี้นี่ราคานี่หุ่มญาติกันเด้อพี่น้อง
อันแม่หนึ่งน่ะ 16,500
40,000 ต่อได้เนาะครับเนาะ
ครับ ต่อได้
ประกันม่านครับพี่น้อง
อันนั้น
ใหญ่ยาว
แม่นั่น 16,500 หามีคนอยากได้
อ่ะ ของถืกเนาะ แยกลูกบ่ตัวนี้
ครับ แยกแล้ว ลูกมันขาย
ครับ แม่แยกลูก ลูกตัวต่อไปสิประมาณที่ 3 หรือที่ 4 แหละ สูงครับ 140 กว่า 16 ตัวนี้ 16,000 16,500 เนาะ
ครับ ต่อได้
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
085
085
643
643
5887
5887 ห้อยวนวาลิต อ่ะ ขอบคุณครับผม โอ้ย
หนาใหญ่ดี
เจ้าไปหามาจังใดล่ะ ห้อยวนนี่
เด้อ
ก็ได้
สนใจติดต่ออึ่งขายนำกัน แถววาริชแถว
โอ้ย ตัวมันหลายอยู่ เขาเจ้าได้หลาย เขาได้ผู้ละหลายสอบอยู่ของพี่ข้าน
ฝนมันแฮงปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้
อยู่นี่คมน้ำท่วมที่
โอ้
นี่คมน้ำหลายแต่ว่า
บ่มาเนี่ยครับ
คือบ่บอกมันมาทางเจริญศิลป์สว่างนะ
โอ้ย บ่กล้าเนาะ บ่กล้าลงไปกล้าแล้ว สังกะสีทัน
อ่ะ ฝากแม่ม่านครับ ห้อยวนครับ
ปลาน้องข่อยว่าข่อยพาไปเก็บปลา
ห้อยข้าง
ว่าเขาเจ้าถามอยู่เลย
จัดงัวแม่ไข่มา ใส่หยังมา ทับสมหยัง
บีฟมาสเตอร์
บีฟมาสเตอร์ เจ้าบุชเชอร์ครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ดังของปีแอร์ฟาร์มเพิ่น วันที่ผสม
10 มกรา
10 มกราปีนี่บ่ 67 บ่ 10 มกราปี 67 ประมาณ 4 เดือน
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า แม่นบอกว่ามัน 4 เดือนบ่ เดือนพฤษภาเลยดิเดี๋ยวนี้
กุมภา มีนา เมษา พฤษภา
ครับ สิประมาณ
วันที่ 10 ก็ 4 เดือน
ครับ อ่ะ สิประมาณ 4 เดือนครับ ตรวจแล้วไป
ตรวจแล้ว
ตรวจแล้ว ห้อยข้างตรวจเองบ่
ตรวจเอง
อันนี้พี่น้อง
ตรวจเอง ตรวจเอง
บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าห้อยข้างนี่เราเป็นหมอผสมเทียมก็ได้ครับพี่น้อง
เป็นนักผสมเทียม
นักผสมเทียม ไปอบรมมาแล้วเรียบร้อย อยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นจัดการเองเบิด
แม่นครับ
ครับ สูงเท่าใดห้อยข้าง
ก็เอา
145 ประมาณนี้ท้ายครับพี่น้อง อ่ะ บวกลบเด้อพี่น้อง หางสุดยอดครับนี่ เครื่องดำ ประกันท้อง
ประกันมัน
ประกันมัน
บ่มันเนี่ยบาดออกบาดเลย
ครับ เพราะว่าตรวจเอง
<laughs> ไอ้ ใจปานนั้นแหละ
ครับ ผู้ใดอยากได้ลูกบีมาสเตอร์ครับในท้องนี่ ประกันท้องนี่ พ่อพันธุ์ดังพร้อมเด้อ ปีแอร์ฟาร์มนี่ เจ้าบุชเชอร์นี่ เปิดเท่าใดราคาประกัน
เปิดไว้ 21
21,000
21,000
ราคาเปิดต่อได้อีก
ต่อได้อีกครับ
โอ้ สุดยอดเด้อครับพี่น้อง
แม่ม่าน แม่ม่าน
ครับ แต่ค่าผสมนี่ก็บ่ต่ำกว่าพันละครับพี่น้องนี่
กันต่ำกว่าพัน
ครับ 21 21,000
21,000ลูกก็สิประมาณจากตัวละที่สองที่สามนี่ละ
ครับ
ในท้อง
อ่ะเบอร์ละบ่
เบิดละ
เบอร์โทรครับผม
093
093
448
448
8172
8172ห้อยคังมานอน ขอบคุณหลายๆครับห้อยคัง อ่ะฝากพี่น้องครับ ห้อยคังรับประกันคุณภาพครับตัวนี้พี่น้อง โอ้ยผมสะอ่อนเด้ราคางัวเด้ อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมช่อง สบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม ทุกมื้อวัน อังคารแล้วก็วันเสาร์ครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันได้ มื้อนี้เป็นวันอังคารครับที่วันอังคารที่7พฤษภาคม2567ครับพี่น้อง
ไม่ข้างไม่แน่มึงบ่ทันเปลี่ยนหอดเข้าอยู่
เอา น้องปอเพิ่นจัดงัวเลี้ยง เดิมๆคอก จากคอกมาใหม่ๆเลยเข้ากับบ่ทันเปลี่ยนให้ครับตัวนี้พี่น้อง
มาใหม่ๆ เข้ากับบ่ทันเปลี่ยนให้อยู่ครับ
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
เอาได้หลายปานใดละห้อยตัวนี้ ซื้อและบ่ครับได้และบ่ อ่ะ17,000เนาะ ปูน้อยพอพันครับเดี๋ยวเบิ่ง ทั้งนี้ลูกตัวแม่ลูกหยังล่ะปอนี่
ลูก CY133 ครับ
CY133 เนาะอ่ะใบหลอดครบ
ครบครับครบ
พอติดดัง ทรงลูกคือเจ้าของครับครับนี่พี่น้อง
ได้แม่
พอดังอ่ะแม่เพิ่นสูงเท่าใดล่ะ
140นี่แหละ
140บวกลบ ลูกที่ใดเพิ่น
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ ลูกแรกลูกตัวเมีย เอกสารครบเพิ่นไม่ได้ยักเดือนละลูกตัวแม่เพิ่น
เดือน เดือนหน่อยๆนะครับ
เดือนนิดๆเนาะ
มันออกเดือนแบบเดือน
ครับ
มีนา
แดงย่นครับพอติดด่างครับติดด่างได้แม่
ออกเดือนมีนานี่แหละ
เครื่องดำเปิดเท่าไดล่ะชุดนี้
40,000ครับ
40,000เนาะ
ครับผม
ต่อได้ ครับ แล้วก็
แม่ลูก
ลูกตัวแม่คือกัน
แม่คือกัน
ลูกใหญ่ครับลูกหยังล่ะลูกตัวแม่เพิ่นนี่ตัวนี้
มันลูกบักเลยลูกบัก หยังว่ามันบ่ได้ใบมันแม้แต่ว่ามีใบอยู่เด้
ครับ
ลูกสมหลอดอยู่
ลูกพอหลอดอยู่นะ
มัน มีอยู่ใบแต่ว่าบ่มีหลอดผมละบ่เอามานำนั่นน่ะ ครับ
หลอดมันเฮีย
ครับ
ครับ
เพิ่นเอาติดใส่ฝาเฮือนไว้
อายุสิได้จักเดือนละตัวนี้
7-8 เดือน
7-8 เดือน ใส่หมอไว้พี่น้องงัวงามเพิ่น แม่ท้องว่างเรื่องใด
แม่ท้องว่าง
ท้องว่าง
แม่เพิ่นซานนมนะครับเด้อ
เอ้า นมไปใส่ละอัน
มันอักเสบแล้วเราตัดออก
หนึ่ง ครับ แต่ว่าทรงลูกนี่โก้ครับแม่นี่ สูงสิประมาณ 145 บวกลบ ลูกที่ใดเพิ่นละปอนี่
ที่สี่ที่ห้านะครับ
สี่ห้านี่แหละเนาะอ่ะแม่จะเข่าจักหน่อยครับพี่น้องแต่ว่าลูกนี่คักครับ เปิดเท่าไหร่
32,000ครับ
32
ครับ
อ๋อซื้ออนาคตซื้อเอาลูกครับตัวนี้พี่น้อง 32,000ต่อได้เนาะล่ะเนาะ
ก็ได้ครับ
พวกตำหนิแข้งขานี่เขาประกันให้อ่ะเบอร์โทรละ
092
092
540
540
6725
6725
ครับผม
ห้อยปอสว่างแดนดิน
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ น้องปอครับฝากน้องปอไว้จัดมาสองโคมครับพี่น้องมาโคมใดก็มาคุยกับน้องเพิ่นเบิ่งครับผม
สาวหนึ่งไผหนึ่งออกมาแต่ซุ่มแพ้ห้องเช่า
ห้องไฟเนาะโคมขาว
ของผมไหม
ไฮไลท์บ่
แมน
เท่าไหร่ครับ
ผมมองไปเศร้าหา500
25,500พี่น้องมองห้อง
มองห้องมอง
ต่อได้
อยู่
ครับ
ลูกตัวเมียแม่กับมัน
ลูกตัวเมียฮะ
แม่กับมันแล้วดิ
แม่กับมัน
แมน
จักเดือนครับ
มันได้4 เดือนแล้วดิ
ประกันบ่ประกัน สมโต
ครับผมตัว
สมโตประกันมัน4 เดือนครับพี่น้องทั้งนอกนี่ลูกโตแม่ครับ สูงก็สิประมาณ115บวกครับ ลูกตัวแม่เพิ่นเกือบ120อยู่นี่พี่น้องครับ เครื่องอม ประกันมันในท้องสิประมาณลูกที่สามครับพี่น้อง
ตัวสามไม่พอ
ครับ สูงสิประมาณ130บวก 25
ครับก็500ห้อง
โอ้ย พี่น้องเอ้ยสองได้สาม
ห้องไหน
25,500เอาคุยได้อยู่เอาเบอร์โทรครับผม
062
062
11
11
74807
74807
แม่น
ห้อยไร่สว่างเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับห้อยไร่นี่พี่น้องสาวกลัวครับ เอาไปได้สามตัวครับ เอาไปรุ่นเอาตัวผู้ตัวแม่ ในท้องนี่ข้างนอกตัวแม่ครับผม นี่ก็แม่นบ่นี่
แม่นลูกแม่
อันนี้
ลูกแม่ลูกแม่หมด
เอาเบิ่งโคมนี่แม่อาจจะเฒ่าจักหน่อยครับตัวนี้
แต่ลูก
ครับ แต่ว่าลูกนี่แดงจึงครึ่ง
แดงครึ่งลูกวัวแป้ว
โอ้ทรงลูกโก้เด้ออีนางนี่พี่น้องเอ้ยแดงจึงครึ่งไอ้แม่เป็นจังไดครับตัวนี้ท้องว่างเรื่องใด
ท้องว่าง
ท้องว่างเนาะอ่ะแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ130คมเปิดเท่าไหร่ครับคมนี่
17,500
นี่พี่น้องผู้ใดอยากได้คมลอยหลอดเศร้าทั้งนี้ต่อได้คือกันเนาะครับเนาะ
หมดสุข
เอาสองโคมครับห้อยไรมือนี่เบอร์โทรเบอร์เก่านะครับเนาะ
เบอร์เก่าเบอร์เก่า
ขอบคุณครับพี่น้องมาต่อเอาครับมาโคมใด
เอา
เอาลูก
ลูกเถิก
โคมลูกตัวผู้ครับนี่ อ้าว ซาเล่เนาะ มันสมเล่มา แม่มุมๆ ครับ สูงสิเกือบ 140 อยู่พี่น้อง 140 บวกลบ สิประมาณลูกสองบ่ครับตัวนี้ ลูกแรกคนบ่ ครับ อ่ะ แม่นี่โครงสร้างดีครับตัวนี้ สูงใหญ่
ต่อรองได้
25 เปิดไว้ 25 ว่าติ ต่อได้ เบิ่งเอาโลดเด้อพี่น้อง โคมละ 25 แม่ใหญ่ครับ ลูกเล่ครับ ลูกสูงประมาณเมตรครับนี่ มีโคมเดียวบ่ห้อยพัน
ตัวเดียว ตัวเถิกออกไปขาย ส่งแล้วขึ้นรถ
ครับผม เอาเบอร์โทรครับผม
098
098
920
920
5529
5529 ห้อยพันเนาะครับเนาะ ทางสว่างแดนดิน บ้านหนองยางซีนครับพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆ ครับห้อยพัน
ครับ ครับ
ครับผม เห็นพี่น้องเพิ่นมาหานายห้อยไปซื้องัวอยู่คอกให้
ครับ
ไฟบังคับบัดนี้ได้ยิน ลูกสิเปิดเทอม
ครับผม
<laughs> สิขายออกจักตัวล่ะอยู่บ้าน
ว่าสิขายออกจักสามตัว
ครับ ก็เลยมา
ก็เลยมาเทียบราคาเบิ่งนะครับ
ครับ เทียบแล้วเป็นจังได
ก็ทำใจแล้วครับ
<laughs>
ทำใจตาม
นี่ล่ะพี่น้อง ตามสภาพตามสถานการณ์เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เฮาได้ลงทุนอาหารอะหยังให้มันบ่ งัวเฮาเลี้ยงอยู่
บ่ เลี้ยงธรรมชาติเลยครับ
เออ ไคอยู่เนาะ เออ มันไคหม่องนี่แหละครับ ถ้าบ่ได้ลงทุนซื้ออาหารซื้อหยังให้
ก็คือเฮาเลี้ยงแบบบ้านๆ เลย
ครับ
ก็สิได้ราคาบ้านๆ กันแหละ
ครับ ขายถืกแน่กะอย่างหน่อยเฮาก็บ่มีต้นทุนเนาะ
แม่นครับ
อาจจะได้หน่อยอยู่ แต่ว่ามันก็อยู่ได้
ครับ ก็ถือว่าประคับประคองกันไป
ครับ หลาย เอามาแต่ไสเนาะครับเนาะ
เจริญศิลป์ครับ
โอ้ เจริญศิลป์เนาะ มาหานายฮ้อยไปซื้องัว
แม่น
เขาเจ้าว่าจั่งใดก่อนนายฮ้อย
เขาเจ้าว่าสิไปเบิ่งอยู่ซั่น
ครับ ครับ ไปเบิ่งให้อยู่ติ ครับ ครับผม ก็มี ได้บอกแน่หรอบ่ นายฮ้อย นำบ้านนำหยังได้บอกเขาเจ้าไปแน่หรอบ่
ไปเบิ่งแล้วครับ เขาเจ้าให้ราคาเท่านั้นแหละครับ ตัวหนึ่งก็บ่ ก็ 20,000
ครับ
หมื่นปลายๆ แค่นั้นแหละ
20,000 20,000 รอด
ครับ แค่นั้นแหละครับ มัน ครับ ประเมินแล้วเขาเจ้าให้แค่นั้น
ครับผม
เฮาก็ต้องจำเป็นเนาะ ก็เลยมาเบิ่งว่า เออ เขาเจ้าให้เท่านั้นก็สมน้ำสมเนื้อ
ครับ มาเบิ่งอยู่ตลาดแล้วมันก็ส่ำๆ นั่นล่ะว่าติ
ครับ
ครับ ก็ค่ารถค่าหยังเขาเจ้ามาแหน่จักหน่อย แม่นครับ
เขาเจ้าก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ
มันเป็นอาชีพ เฮาก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
เฮาเลี้ยงเมื่อยเขาเจ้าก็ลงทุน
ครับ
ก็ธรรมดา
ครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม ครับผม
พี่น้องทางเจริญศิลป์ครับ เพิ่นทักทายก็เลยได้คุยกันว่าเพิ่นมาอิหยังครับ อย่างข้อมูลที่เพิ่นให้ไปครับพี่น้อง ทำใจเนาะครับเนาะ แต่สิขาย <laughs> ดีแล้วเรียกดีแล้วครับผม มีงัวอยู่ในคอก ครับ อ๋อ พ่อทิน ได้หยังมาอยู่บ่
นี่แหละ ห่างๆ นี่มาเพราะว่า
ห่างๆ ห่างๆ เท่าใดล่ะ อันว่าห่างๆ นี่
ตัวน้อยบ่
ครับ
ตัวน้อยฮ้องไว้ 15 พุ้นแหล้ว
15 เนาะ ราคาฮ้อง
ราคาฮ้อง
ครับ แม่แดง มุมบักตาลครับ โบดเข้มๆ ผู้ใดมักโบดๆ เครื่องดำ
มันเป็นน้องกับเอื้อยกัน
โอ้ย น้องบ่
เอื้อยน้อง
สมพอสีเพิ่นคือกันครับ
คล้ายคลึงกันตัว
ครับ
โบด
ครับ สูงก็สิประมาณ 125 บวกครับ ตัวนี้ ตัวนี้สิประมาณ 130 บวกครับ
เอื้อยมัน
แม่นางทั้งสอง ตัวหนึ่งก็สิว่างปีหรือปีกว่านี่แหละพี่น้อง ครับ ตัวนี้สูง 135 บวกลบครับ น่าจะได้อยู่ตัวนี้ บ่ทันสมเนาะ เครื่องดำครับ ตัวใหญ่เปิดเท่าใดพ่อทิน
เปิดไว้ 25 ไหม
25 เนาะ กะต่อได้
ต่อได้
เอาไปทั้งสองแห่งต่อได้หลาย
ได้หลาย
ครับผม เอาเบอร์โทรนะพ่อทิน
082
082
837
837
4195
4195 พ่อทินงัวงาม สว่างแดนดิน เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อทิน ครับ ฮะ งามอยู่พี่น้อง แล้วก็ราคาก็ยังพอฟังพอเลี้ยงอยู่ ผู้งบบ่หลายก็ได้งัวงามไปเลี้ยงครับ พ่อทินจัดมาให้มื้อนี้ ของไผเนาะครับเนาะ แม่ใหญ่ ของเจ้าอยู่บ่พ่อ แม่ใหญ่
ตุโลด ของตุโลด
โลด ดงเย็นน่ะบ่
แม่น
หลายปานใดบ่นี่เพิ่นว่าไปตัวนี้
65,000
เป็นโคมเนาะ
แม่นจ้ะ
ทั้งพุ่นลูก
แม่ลูกมัน ตัวแม่
ลูกตัวแม่ แม่กับม่านมั้งครับนี่
แม่ม่าน แม่ม่านอยู่
ครับ แม่ม่านใกล้คลอด ลูกตัวแม่ทั้งพุ่น ใหญ่แล้ว ลูกเป็นแม่นางล่ะพี่น้อง นางใหญ่แล้วนี่ สูงสิประมาณ 125 บวกครับ แม่นี่ใหญ่ยักษ์ครับ อ่างดี 65,000 ครับ มันเปิด แต่ว่าเจ้าของมันไปเลาะอยู่ทางใดบุนี่ เจ้าของมันไปเลาะอยู่เนาะ ครับ
ขายงัวซุ่มอยู่ใต้อยู่
เออ เดี๋ยวผมเห็นห้อยโลด เดี๋ยวผมสิถามเบอร์โทรเพิ่นให้ครับพี่น้องตัวนี้ เล็บสวย เอิกใหญ่ครับแม่นี่ อัตลักษณ์ควายไทย ครบครับ
อ่างดีพร้อม
ครับ ประเภทอ่างสุดยอดครับ อ่างเลิกใหญ่ สูงสิประมาณ 135 ครับ บวกลบครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเห็นเพิ่นสิไปถามรายละเอียดเพิ่นเบิ่งคักๆ ครับว่ามันจังใดอะ ข้างนอกนี่ลูกตัวแม่ครับ งามครับ ลูกตัวแม่ตัวนี้ นี่ เอา 65,000 เพิ่นว่า เดี๋ยวถามรายละเอียดเบิ่งครับพี่น้องตัวนี้ เอาไปทางใดห้อยโลด หาเลาะทางใด
ลงทางใต้จ้ะ
ครับ เห็นนั่นโคมมันลูกตัวแม่นั่นเปิดเท่าใดก่อนหั่น
60,000 จ้ะ 60,000 ขึ้น
65,000
จ้ะ เปิดไว้ 65,000
ครับ มานว่าติ
จ้า มานแล้ว เดือนหน้าก็ออก แต่ว่าใบมีแต่ลืมเอามา
ครับ
ใบอยู่บ้าน
ประกันมาน
จ้า ประกันมาน
อีกเดือนหนึ่งคลอด
จ้า
ข้างนอกนั่นลูกตัวแม่ลูกหยังกัน ฮู้จักพ่อเพิ่นบ่ ลูกข้างนอกกันลูกตัวแม่เพิ่น
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ ฮู้จักพ่อเพิ่นบ่ ลูกตัวแม่น่ะ
อันนั้น
หรือสืบพ่อบ่ได้
มันอยู่ในใบ มันเลยลืม
ก็โทรมาสอบถาม
โทรมาสอบถาม
สอบถามเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าห้อยโลดเพิ่นบ่อยู่ครับพี่น้อง
จ้า
อันนี้เป็นแม่บ้านเพิ่น
จ้า
ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
098
098
440
440
0821
0821 ห้อยโลดดงเย็นเนาะครับเนาะ
จ้า
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
จ้า
อ่ะ ผมเห็นควายงามอยู่ทางปุ่นครับพี่น้อง ผมเลยถามหาเจ้าของเพิ่น อ่ะ เพิ่นก็ว่างัวห้อยโลด ควายห้อยโลดครับพี่น้อง เอา ฝากไว้ครับ สอบถามเพิ่มเติมเอาครับพี่น้อง กับห้อยโลดครับผม อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันอังคารแล้วก็วันเสาร์ครับ สนามโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ